จะบอกว่าเส้นหมี่นะต้องกินร้านนี้มันเข้ามากๆโคตรฟินเลย โอ้โห ลงไปแบบนี้นะครับ ซุปคือดีเครื่องทุกอย่างคือเข้ากันลงตัวมากๆมาทีไรนะสามชามทุกทีแล้วซื้อกลับตลอด โอ้โหซดน้ำ อร่อยมาก เส้นนะฮะนี่ยาวๆเลยมาวันนี้คำนะฮะลุยฮะ เหนียวหนึบแล้วหอมมากซุปคือดีมากๆกลมกล่อมมากๆ นาน โอ้โห ลุยครับ วางบนนี้นะครับ ราดแบบนี้ เป็นสุดๆครับมาฮะลุย
อีกหนึ่งร้านเด็ดนะฮะในซอยลาดพร้าว 71 นะครับเนื้อตุ๋นเอกโอชานะร้านนี้กินมานานมากตั้งแต่เด็กๆละเด็ดจริง ของครบมาก นี่ดูเนื้อตุ๋นแล้วก็มีเครื่องในครบๆนะฮะเอ็นก็มีทุกอย่างเลย เด็ดเดี๋ยวเราไปลุยกัน
ร้านนี้นะฮะอร่อยอย่างน้ำส้มนะดูดิดูความละเอียดของน้ำส้มเขานี่แบบปั่นมาแบบแล้วหอมมากพูดเลยไม่มีผิดหวัง เวลาปรุงง่ายๆนะฮะแล้วก็พริกลงไปแค่นี้ เรียบร้อย ปลาลงไป เรียบร้อยแล้วฮะน้ำจิ้มของเราแล้วคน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  ชิมก่อน รสชาติที่ชื่นชอบ เนี่ยมาดูนี่เกาเหลาพิเศษนะครับเนี่ย น้ำซุปความเข้มข้น ร้านนี้กลมกล่อมมากรสชาติดีมาก นัวมากกรอบมาก ลูกชิ้นก็เด็ดนี่ ลูกชิ้นร้านนี้นะฮะนี่ มาครับ ลุยฮะ ดีมาก ข้างในวางแบบนี้นะครับ น้ำจิ้มราดแบบนี้ แล้วก็ตักมาเลยมา มาฮะลุยฮะ ดีมาก
เอาตัดเติม
นี่เอ็น เอ็นกับขอบกระด้งโคตรชอบอ่ะ ชอบมากคือเอ็นขอบริ้วครับสามอย่าง นี่ฮะมา ลุยฮะ ก็ดี เนื้อเปื่อยเป็นแบบเนื้อสามชั้นนะนี่เก็บแบบนี้ ราด ตักมาแบบนี้ มาครับลุยฮะ มาต่อที่เส้นหมี่นะฮะนี่ความฟินขั้นสุด ลงพริกแบบนี้ ร้านนี้เด็ดจริงรสชาติดีมากคือน้ำซุปร้านนี้กลมกล่อมมากพูดเลย และเข้มข้นมากเพราะว่ามันเป็นน้ำที่มันมีแบบเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นอยู่ข้างในดูดิ โอ้โห ซดน้ำก่อนซดน้ำก่อน โอ้โห ดีมาก ดู ต่อก่อนนะฮะมาครับลุยครับ อร่อยมาก นี่ เอ็นนะครับเนื้อสดนะฮะนี่ขอบกระด้ง ก็มาเดี๋ยวนะ แล้วก็นี่ไส้ด้วยจะครบไปในคำเดียว โอ้โห มาครับลุยฮะเจ็บ น้ำตาไหลเลยฟินมากร้อน อร่อยสุดร้านนี้ข้างในก็ดีมากจริงนะนี่ สามชั้นก็มา โอ้โหครบไปครบไปคำนี้ นี่ ครบๆนะครับลุยฮะ ดีก็ มาร้านนี้เท่าไหร่นะชอบกินเส้นหมี่มากเลยรู้สึกว่ากับน้ำกับทุกอย่างเข้าเส้นหมี่มากเข้าจริง ลุยฮะ สุดยอดมากซุป เนื้อตุ๋นเอกโอชานะครับการันตีว่าอร่อยและเด็ดจริงๆฟินหวานมากและแซ่บมากสุดยอดมากครับเขาเฉียบสั่งกลับบ้านตามผมด้วย